ว้าว บัวบานสายแม่นารินบานแล้วจ้า สีม่วงสวยๆ แต่รู้สึกว่าข้างในยังไม่บานหรือเปล่า อืม เนาะ บัวบานสายสวยๆ บานแล้วจ้า วันนี้ สวยๆ เมื่อกี้ปลาหางนกยูงแม่ไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้ยแต่ว่าคุณหอยเยอะจังเลย
ไปเอาไหนมึงไปไม่เห็นไปตี
มาคู่กัน บัวบานสายสวยๆ บานแล้วจ้า ว้าว ข้างในยังไม่บานสักเท่าไหร่ โอ้ ลูกปลาหางนกยูงแม่นารินเยอะจังเลย อยู่กับน้องบัวบานสาย สวยๆ ไปดูอ่างโน้นค่ะ อุ๊ยอุ๊ยปลาหางนกยูงเยอะเลย ไปดูอ่างโน้นค่ะ โอ้ย อ่างโน้นยังไม่บานค่ะ อันนี้ม่วงอ่อน ยังไม่บานจ้า อ๋อ น้องยังไม่บานนะคะ มาดูอ่างนี้สิคะ อ่างนี้ก็ยังไม่บานค่ะ อ่างนี้ก็สีม่วง อืม ลูกปลาแม่นาริน จ๊ะเอ๋ อ่างนี้ก็ยังไม่บานค่ะ เราไปดูอ่างที่บานกันดีกว่าจ้ะ จะได้ไปดู บัวบานสายสวยๆ นี่ บัวบานสายสวยๆ แต่ละใบของเขานี่คือสวยงามมากเลย สึก อืม เขาจะมีดอกอีกไหมเนาะ ทำไมน้ำเขาขุ่นจังเลย เดี๋ยวแม่นารินต้องเปลี่ยนน้ำให้น้อง ในให้ให้อ่างนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าบัวเขาชอบแบบ ให้น้ำขุ่นๆนิดนึงหรือเปล่า แต่เรามองไม่เห็นบัวนะว่ามันจะบานหรือยังอะไรเงี้ย มาจะจะจะขึ้นมีอีกไหมอะไรประมาณเนี้ย สงสัยต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องแล้ว รู้สึกว่า อุ๊ย ปลาหางนกยูงก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ บัวบานสายสวยๆ สดชื่นจังเลย บัวสวยๆ